ใช่ว่ามันจะสำคัญเท่าใคร จะหา ว่าฉันใจจืด ใจสีดำมืดก็ขอตอบว่าใช่ เพราะความผิดนั้นมันเกิดจากใคร กล้าตอบตัวเองไหม ใครคือคนผิดวาจา ถ้าเธอใช่ต้องขาดใจ โลกนี้ท่องไป ชายที่น่าบูชา อย่าเข้าใจผิดเรื่องน้ำตา ที่ไหลนองหน้าเป็นเรื่องของลูกตา มัน สโลยาวนะเต้นนานหน่อยค่ะ ถ้าเธอจะถามถึงฉัน ว่าใจนี้นั้น มันคิดถึงเธอไหม ขอตอบนะว่าเสียใจ เรื่องคิดถึงใคร เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลา ถ้าเธอจะถามถึงรัก ที่เคยแน่นหนัก แรงลดด้วยเสน่หา ถามเพื่อประโยชน์อะไรนะ รู้แล้วใช่ว่ามันจะสำคัญเท่าใคร จะหา ว่าฉันใจจืด ใจสีดำมืดก็ขอตอบว่าใช่ ก็ความผิดนั้นมันเกิดจากใคร กล้าตอบตัวเองไหม ใครคือคนผิดวาจา ถ้าเธอใช่ต้องขาดใจ โลกนี้ท่องไป ชายที่น่าบูชา อย่าเข้าใจผิดเรื่องน้ำตา ที่ไหลนองหน้าเป็นเรื่องของลูกตา มัน ขอบคุณค่ะ ก็มาเบรกอารมณ์ท่านนะคะ ให้ได้เพลงจังหวะนิดนึง ฟังนักร้องจีน นักร้องมาเล นักร้องสิงคโปร์หลายท่าน แต่ก็บอกได้ว่าสุดยอดไหมคะที่นักร้องเราสั่งตรงมาเนี่ยค่ะ ถ้าสุดยอดปรบมือดังๆให้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้จัดคือคุณสิทธิโชค แต่ว่าจะมีผู้อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า จิติมาไม่ได้ไปขุดค้นนะคะ ไม่ทราบ แต่คิดว่าน่าจะมีทีมงานที่แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็จัดงานให้ท่านได้ชม อีกสักหนึ่งเพลง เดี๋ยวอาจจะมีอะไรดีๆนะคะ หลังจากเพลงนี้ เพลงต่อไป เพลงนี้ อดีตนะคะ คุณสุเทพวงศ์คำแหง ศิลปินแห่งชาติ ร้องไว้โชคดียอดรักผลงานของครูปอชื่นประโยชน์นะคะ เพลงนี้ชอบส่วนตัว ก็เลยขอมาบันทึกใหม่ แต่บันทึกใหม่ก็เมื่อหลายสิบปีมาแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็บันทึกใหม่อีกครั้งหนึ่ง โชคดียอดรักค่ะ